ป้องป้องไปทุกปูทุกคนมื้อนี้ซอยจุครับ KRU EID KRU EID MUAYTHAI ครับเบิ้งครับซีนครับมื้อเหนียวมันเขาขา แบ่งพูดแบ่งปันปลายาปากแห้งเบิ้งด้วยครับ เนี่ยเอามาพันหนึ่งครับพี่น้อง เบิ้งอันนี้แก้วที่จุจุอันนั้นเนี่ยจุจุเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ครับ ผักมีสี่ใบมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเบิ้งเอา ปลอดสารพิษครับมื้อนี้นี่เห็นเบิ้ง เนี่ยปลอดสารพิษอันนี้แซ่เลือดไว้ก่อนนะครับนี่ซอยแซ่เลือดไว้ก่อนเทิงเครื่องในเทิงตับนี่เห็นไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในละตับก็ได้น้อยหน่อยห้าขวบเอ้ยแสดงพวกขา พวกขาเมียนเบิดก่อน <laughs> เนี่ย กินข้าวเหนียวครับพี่น้อง แก้วครับกำลังตำครับตำเนี่ยตำแบบนี้เด้อตำแบบนี้ตำเป็นบ่ข้าวคั่วตำแล้วแล้วก็ใส่นี่ก้งนึงก่อนเนี่ยก้งนึงเนี่ย ดองยาด้วยครับ เขียวมรกตเนี่ยเขียวมรกตเนี่ยของปูเช่าปูโพ่เพิ่นกินครับเนี่ย ได้บารมีของเพิ่นนี่เห็นไหมครับ ผักมีที่ใบมีเบิดน้ำปลากันนี่ผงชูรสบ่ต้องครับผงชูรสบ่ต้องนะพี่น้องเอ้ยเนี่ยใส่นี่ก่อนปี๊ดหนึ่งก่อนครับเนี่ยเบิ่งเบิ่งเด้อ เบิ่งเบิ่งวิธีกิน <laughs> เอออืมอืม แล้วก็ซีนครับซีนอย่าตอนไงหลาย มันสิยำบ่ขาดเนี่ยจุจุนี่ครับจุจุนี่นะ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ บ่อนโยนเองหาให้หมากินเนี่ยโยนเข้าปากมันน่ะเอาอืม ใส่สมุนไพรนิดนึงครับเนี่ยอืม เดี๋ยวพักเข้าไปพักติ้วอันนี้พักอันสมยังเนาะสม สมม่วงครับสมม่วงเนี่ยแซ่บ อืมดูนะครับบุก แล้วก็ยำเข้าไปอืม อืมเนี่ยครับ ขันโมเห็ดก็หักใส่นิดนึงจะใส่หลายหลายอืม เนี่ยยำเข้าไป มึงดูครับพี่น้องเอ้ย มาแซ่บครับแซ่บแน่เดี๋ยวมามามากินข้าวเด้อข้าวเศร้าข้าวง่ายครับครับเอาแค่นี้ก่อนมื้อนี้ครับ